เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:07 น.นายกรัฐมนตรีปัดตอบนั่งคุมพรรคพลังประชารัฐเองส่ายหน้าทักทายสื่อเดินเข้าประชุมอาเซียนเกาหลี 13:13 น.การลงทุนในตลาดหุ้นไทยภาคเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.29 จุดแตะ 1,637.49 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 49,484.89 ล้านบาท 13:38 น.สาธิตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยโควิดสายพันธุ์เดลต้าพลัสยังไม่มีนัยสำคัญที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ 13:40 น.วิรัชขอสสงดขัดแย้งใกล้เปิดสภาแล้วย้ำไม่มีความคิดย้ายกลับพรรคเพื่อไทยปัดตอบในพรรคพลังประชารัฐแตกเป็นสองฝ่ายเชื่อไม่เปลี่ยนเลขาธิการเป็นสุชาติตามข่าวลือชี้ขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคไม่ตอบนายกรัฐมนตรีมีส่วนออกความคิดเห็นในพรรคล่าสุด 13:57 น.เรืองไกรยื่นกกต.สอบคลิปเกรียงกันตินันเข้าข่ายฝ่าฝืนพรบพรรคการเมืองมีเหตุจะร้องศาลรัฐธรรมนูญให้มีคำสั่งยุบพรรคเพื่อไทยหรือไม่ขณะสนธิยายื่นด้วยท้าฟ้องกลับหากไม่ได้ทำผิด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup